ประกาศข่าวดี ชัชชุอร โมกศรีได้เกมรับอันดับหนึ่ง ผ่านทางเพจ FIVB ประกาศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ และคนที่ 2 ได้บอลขุดอันดับหนึ่ง ปิยะนุชแป้นน้อยนะครับ และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลคนที่ 3 สวัสดีครับ ชาว Thailand Volleyball Fever ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทางเพจด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ข่าวเช้าจะมาประกาศข่าวดีในรายการแข่งขันก่อนที่เราจะดวลกับตุรกีในเย็นวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับข่าวดีเป็นข่าวเช้าที่ชัชชุอรขึ้น FIVB นะครับผู้รับแต้มอันดับ 1 Best Receive นะครับผม และอันดับที่ 2 เป็นผู้ Best Digger ก็คือเป็นผู้ขุดบอลอันดับ 1 นะครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับผม และรายการที่ 3 ที่เราจะประกาศข่าวดีเป็นรายชื่อนักกีฬาที่ติดอยู่ใน 18 คนนะครับ คือนางสาวกติกาแก้วพินนะครับ ได้มีรายชื่อติดวันนี้ที่จะดวลกันกับตุรกีในวันนี้นะครับ และเราเชื่อว่าเราจะเห็นศักยภาพของน้องกติกาแก้วพินนะครับ ที่เขาถึงจะตัวเล็กแต่สามารถตีบอลได้ดีนะครับผมวันนี้ ก่อนที่เราจะเจอกันกับตุรกีในเย็นวันนี้นะครับ ข่าวเช้า อยากจะให้เพื่อนๆติดตามนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลของไทยแล้วก็ตุรกีนะครับ เราได้รายชื่อมาในการดวลกับตุรกีวันนี้มีน้องกติกาแก้วพิน เป็นนักตบชั้นดีนะครับ ให้กับสาวไทยในเย็นวันนี้เราจะได้เห็นผลงานของกติกาแก้วพินอย่างแน่นอนนะครับ และเราเชื่อว่าโค้ชออสจะใช้ตัวนักกีฬาในการทำแผนเหมือนเดิมเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราแข่งกับเบลเยียมนะครับผมที่เราใช้น้องนุกนิกในการตั้งบอลเราจะเห็นวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ แอดเชื่อว่าวันนี้เราเจอกับตุรกีนะครับ 6 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ขอทำนายล่วงหน้าไว้เลยว่าไทยชนะตุรกีแน่นอน1,000,000%ครับ ขอบคุณครับ